สวัสดีครับพบกับผมนะครับครูเก่งปฏิญญาสอนโยธานะครับ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ ในวันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ถ้าใครยังพอจำได้ในช่วงป.4 เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนถึงเรื่องอะไรบ้าง ลองทบทวนกันดูนะครับ หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย3ห่วงและ2เงื่อนไข3ห่วงและ2เงื่อนไขจำได้ไหมลูกจำได้นะ3ห่วงมีดังต่อไปนี้คือ 1. ความพอประมาณ 2. ความมีเหตุผล 3. การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี อะไรบ้างครับ2เงื่อนไขคือความรู้และคุณธรรมนะครับ นี่คือ3ห่วง2เงื่อนไขมาดูแผนผังกันนะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มต้นจากเราต้องเดินทางสายกลางคือไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ คำว่าไม่มากไปไม่น้อยไปเรามีอะไรเป็นตัวกำหนดครับ มี3ห่วงตรงนี้และ2เงื่อนไขด้านล่างตรงนี้นะครับ3ห่วงด้านบนคือ 1. ความพอประมาณคืออะไรครับต้องรู้จักประมาณตนนะครับว่าเรามีมากมีน้อยหรือไม่มีนะครับ เราต้องใช้จ่ายอย่างเหมาะสมเก็บออมอย่างเหมาะสมแล้วก็ ดำเนินทางสายกลางอย่างเหมาะสมนะครับนี่คือการพอประมาณนะครับต่อไปการมีเหตุผลการมีเหตุผลก็คือต่อจากการพอประมาณเลยนะครับพอเรามีความพอประมาณอยู่ในตัวเราเองเนี่ยเราต้องใช้เหตุผลเป็นตัวกำกับ การกระทำของเรานะครับว่าสิ่งไหนที่เราจะทำให้มันพอประมาณแค่ไหนนะครับ ต่อมามีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีหมายความว่ายังไงฮะหมายความว่าเมื่อเรามีความพอประมาณแล้วนะตัวเราพอประมาณนะครับแล้วก็เรามีเหตุผลแล้วสามารถรู้ได้ว่าอะไรควรจะใช้จ่ายเท่าใดนะครับควรจะจ่ายมากจ่ายน้อยหรือจ่ายตามกำลังของเราแค่ไหนใช่ไหมครับการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเนี่ยหมายความว่าไม่ว่าจะมีแรงกระตุ้นจากภายนอกหรือแรงกระตุ้นจากตรงไหนมาก็แล้วแต่เราต้องยังยึดหลักความพอเพียงยังยึดหลักความพอประมาณและมีเหตุผลในตัวอย่างแท้จริงนะครับไม่ ไปตามสิ่งเร้านะครับผมเข้าใจเนาะ เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยวันนี้นายมีเงิน5บาทเนี่ยวันนี้เราซื้อขนมให้หมดเลย5บาทเราจะได้กินกันอร่อยๆแต่นักเรียนมีเงินเก็บไหมลูก นักเรียนไม่มีเงินเก็บเพราะฉะนั้นเราซื้อขนมสัก2บาทก็พอนะครับอีก3บาทเราก็เก็บนะครับโอเคเนาะทีนี้3ห่วงตรงเนี้ยเรารู้แล้วต่อมา2เงื่อนไขคือ1คือความรู้ นักเรียนที่ดีนักเรียนที่จะเดินทางสายกลางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้องมีความรู้ความรู้ก็คือความรอบคอบความระมัดระวังนะครับผม เมื่อเรามีความรู้เรื่องความพอประมาณแล้วเนี่ย เราต้องมีความรู้อีกว่า อะไรบ้างที่จะทำให้เรานะครับคงอยู่ในความพอประมาณมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีได้ เช่นสมมติว่า เรามีเงินอยู่20 บาทเนี่ย ปกติแล้วเราต้องกิน10 บาทใช่ไหมเรากินขนม10 บาทเก็บ10 บาทแต่เราต้องรู้ก่อนว่าไอ้10 บาทที่เรากินขนมไปเนี่ยเป็นขนมที่มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์หรือเปล่าไม่ใช่เราซื้อ10 บาทก็จริงเดินทางสายกลางก็จริงแต่ขนมไม่มีประโยชน์เลยควรซื้อไหมครับไม่ควรเพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้ก่อนโอเคครับต่อไปคุณธรรม คุณธรรมประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนสติปัญญาและการแบ่งปัน เมื่อเรามีความรู้แล้วความรู้เนี่ย จะช่วยให้เราดำเนินตามทางสายกลางได้นะครับจากพอตัวเราเนี่ยปฏิบัติตามทางสายกลางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้แล้วเนี่ยเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทนสติปัญญามีสติปัญญาด้วยและสามารถแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ออกไปสู่สังคมด้วยไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือแนวคิดนะครับผมเราสามารถบอกต่อเพื่อนๆได้บอกต่อคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเราได้นะครับผม ทั้งหมดทั้งมวล3ห่วง2เงื่อนไขที่เราเรียนกันมานะครับผมจะนำไปสู่ ความพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดความสมดุล นะครับพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับสังคมเราตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสังคมไทยสังคมหมู่บ้านเราหรือสังคมที่ใหญ่ๆหรือสังคมโลกนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการใช้หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้ใช้หลักการ3ห่วง2เงื่อนไขตามนี้แหละแต่ให้ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของชุมชนสถานการณ์ของครอบครัวสถานการณ์ของโลกของเรานะครับผมเรียนรู้ไปแล้วนะครับ ทีนี้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมี3หลักการนะครับคือการพึ่งตนเองการพึ่งพากันเองและการบริหารจัดการ3อันนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับมาดูกันนะฮะ พึ่งพาตนเองหมายถึงรู้จักช่วยเหลือตนเองในด้านต่างๆเช่นรู้จักประมาณตนประหยัดอดออมไม่เบียดเบียนผู้อื่นใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแสดงว่าตัวเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนนะครับผมเราคนเดียวนะต่อมา พึ่งพากันเองหมายถึง สามัคคีร่วมแรงร่วมใจ กันทำกิจกรรมต่างๆนะครับ รู้จักรวมกลุ่มกันเพื่อพัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้า แสดงว่าพอเริ่มจากตัวเราเองแล้วเนี่ย ต้องกระจายไปสู่คน2คน3คน4คนและรวมกันเป็นกลุ่มคำว่าพึ่งพากันเองหมายถึงว่าเราต้องดำเนินงานดำเนินการสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันเป็นกลุ่มนะครับก็คือตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับข้อต่อมาคือบริหารจัดการคือ รู้จักนำความรู้ความสามารถที่ใช้ในการบริหารจัดการเนี่ยมาจัดการกับปัญหาต่างๆให้ประสบผลสำเร็จรู้จักประสานงานกับกลุ่มอื่นๆเพื่อให้เกิดทรัพยากร มนุษย์นะครับที่เป็นระบบระเบียบนะครับมีความเติบโตมั่นคงและยั่งยืนดังนั้นเมื่อเรารวมกลุ่มแล้วเป็นกลุ่มแล้วกลุ่มความคิดนี้กลุ่มความคิดของเศรษฐกิจพอเพียง เราลองไปแลกเปลี่ยนกับกลุ่มอื่นบ้างซิว่าเขามีแนวคิดอย่างไรนะครับผมมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างกลุ่มมีการบริหารจัดการความรู้กันระหว่างกลุ่มนะครับวันนี้ครูเก่งปฏิญญาสอนโยธาลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ
เรารักพ่อหลวงของเรา